แล้วไข่นี่ใส่อะไรตังใดอ่ะ ค่ะ
น้ำตาลกิโล
น้ำตาลแหม เออเดี๋ยวกันเนอะ แป๊บ
อื่นหรือว่าทางด้านของสินค้าในการปรุงอาหารนี้ท่านสามารถออนไลน์นะคะขออนุญาตอาจจะขออนุญาตเรียกตามคิวอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเราให้ท่านครบตามจำนวนที่เราเตรียมมานะคะเชื่อเลยว่าทุกท่านที่มีบัตรคิวได้แน่นอนเยี่ยมชมบูธอื่นได้นะคะตอนนี้กำลังเรียกคิวที่เป็นบัตรสีเหลืองอยู่นะคะก็เป็นคิวละท่าน เตรียมเงินสดก็เตรียมพอดีจะได้เร็วเนาะแต่ถ้าไม่มีใช้วิธีการสแกนหรือออนไลน์ได้นะคะหากท่านคิดว่าคิวยาวเป็นเรื่องของการเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ของของหน่วยงานอื่นนะคะการตามไปใช้บริการต่อได้นะคะวันนี้เรากำลังเรียกบัตรคิวสีเหลืองอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ ที่ยี่สิบสี่ถึงหกจากที่สามารถ ต่อได้นะคะยี่สิบสี่ถึงสามสิบต่อคิวได้เลยนะคะ
พาณิชย์นะคะโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่ค่าครองชีพของประชาชน
ตอนนี้คิวที่จะเรียกต่อไปคือ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นะคะท่านสามารถที่จะต่อคิวเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแท่งละสองบะหมี่สำเร็จรูปแท่งละสองนะคะสามารถเลือกงบได้นะคะในด้านของเงินทอนเนาะก็จะเร็วนิดนึงแต่ถ้าสมมติว่า